แน่นอนว่าเราคงจะต้องกล่าวเป็นคำเตือนไว้สักนิดนึงก่อนว่า disclaimer เนาะเรากำลังจะคุยหลังเล่น Metal Gear Solid Delta Snake Eater แน่นอนว่าเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ spoil เนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเราจะมาพูดถึงโดยที่จะไม่หลบ spoil แม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นเราอาจจะ spoil โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามี spoil แน่นอนแล้วกันอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะ แต่ว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องต่างๆ เพราะว่าเราเพิ่งเล่นมา เพราะนั้นถ้าใครจะดูแบบเป็นรีวิวแบบแบบตั้งใจจะหลบ spoil ก็อาจจะยากๆนิดนึง <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะมาเริ่มกัน Metal Gear Solid Delta Snake Eater คือ Metal Gear ภาค สาม ที่เอามาทำใหม่ เป็นเกมที่ตอนที่ตัวเก่าออกมานั้นนี่ก็ผ่านไปกว่า สอง ทศวรรษ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ที่ถ้าพูดกันนะในในตามความรู้จักของคนหรืออะไรพวกนี้ของซีรีส์ Metal Gear Solid เนี่ยภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนรู้จักเยอะที่สุดแล้ว ก็คือ Metal Gear Solid ภาค สาม คนอาจจะมาเริ่มจักรวาลของ Metal Gear Solid ตั้งแต่ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นจุดที่ดี เพราะว่ามันเป็นจุดที่ไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับภาคไหน มันคือภาคต้นตำรับภาคแรกในในความ chronological คือตามไทม์ไลน์ของเกมเนี่ยภาคนี้คือภาคแรก เพราะฉะนั้นประเด็นอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ อุ๊ย Liquid Snake Solid Snake Solidus Snake Phantom Snake อะไรพวกเนี้ยในภาคนี้ก็คือไม่มีเลย ภาคนี้มันเป็นเรื่องราวของ Naked Snake ที่แปลว่า Snake ตัวจริง Snake ตัวหลัก เรื่องราวก็จะเป็นแบบเรื่องราวก็จะสเกลเล็กลงมาเลย หมายถึงว่ามันไม่ได้ไปแบบเชื่อมโยงภาคก่อนภาคหลังอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันจะยืนอยู่ในในสิ่งที่ถูกเล่าในภาคนี้ทั้งหมดนี่แหละว่าเป็นอ๋อเราเป็น Naked Snake คนแรกที่ถูกเรียกว่า Snake ในการไปช่วยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าโซโคลอฟนักวิทยาศาสตร์ฝั่งโซเวียต แล้วก็เกิดเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองอ่าซึ่งแน่นอนว่าเราก็ list เป็นมุมมองเป็นประเด็นอะไรมาที่โอเคมีด้านดีมีด้านมีด้านที่เสีย ซึ่งแน่นอนว่าเราจะพูดกันไปเป็นด้านๆไปแล้วกัน ด้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีมากที่ถึงขนาดที่แบบโอเคเอามารีเมคใหม่อยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เขาไม่แตะ ซึ่งการไม่แตะนั้นน่ะดีแล้ว นั่นก็คือเนื้อเรื่องแกนของเรื่อง เกมยังคงเล่าได้ดีในเรื่องเกี่ยวกับความจงรักภักดี การทรยศ และความหมายของฮีโร่ว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้ใช้ใช้คำว่าวีรบุรุษฮีโร่อะไรพวกนี้เป็นคำว่า uh, The Patriot ที่แปลว่าผู้กอบกู้อะไรพวกนี้มากกว่า สิ่งที่เรารู้สึกได้ว่ามันดีเลยคือเนื้อเรื่องของมันน่ะไม่เก่าลงไปเลยเออโดยเฉพาะตัวละครที่สำคัญที่สุด จริงๆตัวละครที่สำคัญที่สุดเราว่าน่าจะอยู่ที่ Naked Snake กับ The Boss เนี่ยแหละ ตัวละครอื่นๆนะจะเป็นตัวประกอบในเรื่องที่พาให้เส้นเรื่องน่ะมันไปได้ แต่เราว่าประเด็นที่เขาอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Naked Snake กับ The Boss ที่ว่า The Boss แบบรู้มาตั้งแต่แรกเลยว่าอ๋อตั้งแต่โวกิน มันยิงมันยิงกระสุนปรมาณูออกไปตั้งแต่แรกเนี่ยรู้แล้วว่าโอเคกูโดนตัดหางปล่อยวัดแล้วคือคิดตามทันเสมอว่าอเมริกาตั้งใจจะทำอะไรเอาถ้าถ้าเราอธิบายคร่าวๆมันจะเป็นประมาณว่าเรื่องราวของ Naked Snake เนี่ยคือเราจะไปช่วยโซโคลอฟอ่าแมทเบอร์หนึ่งสวัสดีครับเราจะไปช่วยโซโคลอฟที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของฝั่งโซเวียตและอยากจะแปรพักมาเข้ากับอเมริกาแต่ว่าด้วยความที่ด้วยความที่เกิดอะไรบางอย่าง Snake เนี่ยพยายามจะช่วยโซโคลอฟแต่ว่าถูกตัดหน้าไปโดยโวกินแล้วก็ The Boss โวกินนะโอเคเป็นฝั่งเขาเป็นแบบเหมือนลูกน้องคนหนึ่งของครุชเชฟใช่ไหมแต่ก็เริ่มจากกระด้างกระเดื่องแล้วอืมแล้วก็กลายเป็นแบบเออเขามันก็มาเอาตัวโซโคลอฟไปเพราะว่าโวกินอยากให้โซโคลอฟทำอาวุธให้กับตัวเองแถม The Boss ไปอยู่กับโวกินได้ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งเดิมทีก็คืออ๋ออเมริกาเนี่ยฝาก The Boss ส่งหัวรบปรมาณูมาให้โวกินเป็นแบบเรื่องเรื่องใต้โต๊ะเรื่องหลังบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอโวกินมันยิงปรมาณูไปปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่าเอ้าปรมาณูของอเมริกาไปถูกยิงอยู่ที่รัสเซียได้ยังไงอยู่ที่โซเวียตยูเนียนได้ยังไงอเมริกาก็เลยต้องโบยว่าอ๋อจริงๆแล้วกระสุนของเราเนี่ยไม่ใช่ของที่เราจะเอาให้โวกินหรอกนะ The Boss นะขโมยไปเพราะ The Boss มันจะแปรพักซึ่ง The Boss ก็รู้เออก็ได้อะถ้าอย่างนั้นกูแปรพักก็ได้เพื่อให้อเมริกามีมีข้อ landing ใช่ไหมซึ่งนั่นอ่ะเราจะได้มารู้ตอนท้ายสุดแล้วแล้วเมื่อเราไปเล่นอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้มันจะทำให้เราแบบเออเข้าใจวิธีการตัดสินใจโดยเฉพาะของ The Boss มากขึ้นหรือได้รู้ว่าตอนที่พวกโอเซลอตเนี่ยก็เป็นแบบสายลับสองหน้าสามหน้าอีวาก็เป็นสายลับสองหน้าเหมือนกันเกมเนี่ยมันตั้งใจจะใส่สิ่งเหล่านี้เป็น replay value อยู่เสมอซึ่งเออมันก็ make sense กับการที่มันเป็นเกมสั้นเอาว่าตรงเนี้ยมันเลยทำให้การรีเมคเนี่ยยากขึ้นเพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะมันเข้าไปแตะเพื่อทำใหม่ไม่ค่อยได้หลายๆอย่างเหมือนอ่าถ้าในถ้าเราพูดแบบอ่าถ้าเราพูดในเชิงดีไซน์ก็ต้องบอกว่าท่านโคจิมะเขาทำมาดีแล้วหรือว่าทีมงานชุดเก่าเขาเขาทำมาไว้ดีแล้วเขาคิดไปหลาย step มากเพื่อให้มันแบบเพื่อให้มันลงตัวในการเล่นหลายๆรอบเก็บซีนบ้างเจอฉากลับบ้างเข้าใจในเข้าใจในปรัชญาของเนื้อเรื่องให้ข้อคิดในแง่มุมอื่นๆบ้างซึ่งนั่นน่ะมันนำพาไปสู่ปัญหาปัญหาก็คือการดีไซน์ของมันน่ะมันแตะต้องได้ยากเกินไปแล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะเราเข้าใจได้ว่าเกมเนี้ยเวอร์ชั่นก่อนอ่ะมันเป็นยุคของ PlayStation สอง มันมีข้อจำกัดทางฮาร์ดแวร์เยอะซึ่งพอเรารีเมคออกมาแล้วเนี่ยข้อจำกัดพวกนี้กลับไม่หายไปข้อจำกัดพวกนี้ยังยังอยู่เช่นทำไมเราถึงได้เจอแบบอ๋อเราเปิด map โดยการกด M ไม่ได้นะแล้วถามว่าปุ่ม M นั้นมันเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นเหรอก็ไม่แบบเอ้า แบบเราจะต้องกด Tab เหมือนกับเป็นการกดปุ่ม Start ในจอยก่อน ซึ่งไม่สามารถปรับไปเป็นอย่างอื่นได้ด้วย มันก็เลยแบบ อ้าว เออเออเว้ย กลายเป็นอย่างนั้นไปซะแล้ว เออ ซึ่งมันก็เลยไม่ค่อย เรารู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในใน control ที่ค่อนข้าง janky <laughs> ที่ jank janky แปลว่าแบบติดติดขัดขัดซึ่งเรารู้ว่า เออ ถ้าหากว่าเราจะไปแก้อะไรที่มันถูกวางแผนไว้อย่างดีอยู่แล้วอ่ะ มันจะทำให้เกมไม่ค่อยมีทิศทางที่ดีเท่าไหร่ แบบมันจะดูสเปะสปะ ฝรั่งใช้คำว่าแบบ all over the place ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สิ่งที่ทำให้ความเป็นเหมือนเดิมในบางแง่มุมของเกมนี้ก็ทำให้เราหงุดหงิดเหมือนกัน เออ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น แต่แน่นอนว่าถ้าหากว่าเราพูดในด้านดีของความเป็นเหมือนเดิมกันก่อน เกมนี้มันมีความลึกในระบบถึงขนาดที่ว่าณตอนนี้ระบบพวกนี้ก็ยังไม่เก่า แล้วถ้าหากว่ามันอยู่ในยุค เพลย์ สองอ่ะ มันคือเกมล้ำโลกเลยด้วยซ้ำเออ เช่นระบบ camouflage การแต่งตัวให้เข้ากับสภาพป่าสภาพแวดล้อมเนี่ย ถึงขนาดแบบอ้าว Ghost Recon Wildlands Breakpoint แม่งยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมมันมีแบบเอ้ยชุดเราเนียนมากเนียนน้อยขนาดไหน environmental cue ที่ make sense เนี่ยอย่างในฉากเนี้ยใช้รังพงรังผึ้งมีระบบการรักษาที่ไม่ได้ใช่แค่อ๋อเติมเลือดแล้วแล้วเราจะหายดีเราต้องอ่ะเย็บแผลแกะกระสุนออกเอาบุหรี่จี้ปลิงให้มันหลุดออกไปจากตัวมีการแบบห้ามเลือดฆ่าเชื้อคือลึกมากลึกมากระบบอาหารมีเน่าเสียที่ถึงขนาดแบบเกมยุคหลังจากนั้นแบบ Skyrim ยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยเออเกมอะระบบระบบในเกมที่แบบลึกมันมาจากภาคเก่าๆซึ่งโอเคไอของพวกนี้เออมันมันแตะต้องยากก็ก็พอเข้าใจได้เออแบบบางบางบางส่วนมันก็ก็ดีอยู่แล้วนะส่วนนี้นี่ยอมเลยว่าเกมมาก่อนการมากอืมพอเข้าใจได้เลยว่าแบบเออดีจริงดีจริงอืมซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราพูดว่าของเดิมมันดียังไงก็ขอพูดต่ออีกสักหน่อยว่าถ้าอย่างนั้นส่วนที่ปรับแล้วดีมันก็มีที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือกราฟิกอ่ากราฟิกแน่นอนว่าเทียบอันเนี้ยกราฟิกเนี่ยสมศักดิ์ศรีเกมปี สองพันยี่สิบห้า มากๆรวมถึงปัญหา performance ที่ทุกคนอาจจะหงุดหงิดว่าเกมมันรันได้แค่หกสิบเฟรมแต่สำหรับเราอ่ะมันรันได้หกสิบเฟรมแล้วก็แล้วก็นิ่งๆด้วยนะนิ่งๆเลยหกสิบเฟรม ทู เค นิ่งๆอาจอาจจะไม่นิ่งในในฉากที่แบบ unit เยอะแต่เขาก็พยายามแก้ปัญหาโดยการ despawn unit เร็วๆซึ่งอันนั้นเราจะไปเจอปัญหาแบบเราเก็บของจากพวก เอ็น พี ซี ไม่ทันมากกว่าซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหา performance เนี่ยเป็นปัญหาอีกอันหนึ่งปัญหาที่เกิดจากการ แก้แก้ปัญหา performance ไปแล้วอะไรอย่างนี้ รวมถึงมันทำให้แบบเออ ตัวละครที่แบบเราว่าเราว่าอันนี้มัน fan service มาก ๆ เลยคือการทำให้ cutscene เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ว่าอัปเกรดเป็นอัปเกรดเป็นกราฟิกเป็นสีหน้าเป็น mocap ที่ดีขึ้นอะไรพวกนี้มากกว่า ก็เรียกว่าเหมือนเดิมเป๊ะแหละ แต่ว่ามันก็ทำให้แบบ อุ๊ย ถูกเติมเต็มจินตนาการสำหรับคนที่เคยเล่นแล้ว อันนี้สำหรับฉันก็คือฟังฟังเพื่อนที่มาซื้อเกมนี้บอกมาอีกทีนะ เพราะว่าเราเล่นเกมนี้เป็นเป็นภาคแรกแล้วรู้สึกว่าโอเค กราฟิกถือว่าสมศักดิ์ศรี กราฟิกทำมาแบบชัดเจนดูดี รวมถึงแน่นอนว่านี่คือเกมจาก Unreal Engine ห้า แล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเกม Unreal Engine ห้า เนี่ยมันจะตายตรงป่า ตรงพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเกมเนี้ยป่าเยอะมากรกมาก แล้วก็ performance หกสิบ เฟรมใช้ได้ มันจะไปตายในตึกมากกว่า แบบในตึกร่วงไปเป็น สี่สิบ เฟรมเลยงงมาก แต่ในป่าไม่มีปัญหาเลย <laughs> เออแปลกดีแปลกดี ก็เลยต้องขอพูดว่าเออสิ่งที่เขาตั้งใจทำอ่ะมันมันมันได้อยู่นะ แต่ว่าสิ่งที่เขาตั้งใจจะไม่แก้บางอันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน นั่นก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งกราฟิกสมจริงกราฟิกดีกราฟิกดีเลยแหละเออและต่อมาสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือสำหรับใครที่ที่อยู่ในใน mindset เดียวกับเราก็คือเราแบบไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้เคยชินกับเกมยุคโคจิมะในยุค PlayStation มาแต่ไหนแต่ไรอ่ะคือไม่ไม่ได้เล่นเกมโคจิมะตอนโคจิมะอยู่โคนามิอะไรเงี้ยแบบจะมารู้จักแบบฮิเดโอโคจิมะแบบตั้งใจเล่นจริงๆตอน Death Stranding อะไรเงี้ยเกมเนี้ยเหมาะแก่การเริ่มต้นนะแล้วเราจะรู้ว่าวิธีการเขียนในเรื่องของเขาแบบแยบยลมากอืมแล้วมันก็ดีตรงที่แบบตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่จักรวาล Metal Gear Solid ได้ดี หลังจากนั้นเขาจะรีเมคอะไรมาก็แล้วแต่ ซึ่งเกมนี้มันเป็น combo ที่ดีด้วยในการเล่น ในการเล่นภาคนี้ก่อนว่าอ๋อรู้จักว่านี่คือ Big Boss แล้วเราก็ไปเล่นภาค ห้า ต่อที่เป็นลูกน้องของ Big Boss อีกทีหนึ่งเกมนี้ดีต่อผู้เล่นหน้าใหม่ในการนำทางเข้าสู่จักรวาล เพราะว่าเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรมาก่อนเลย ดีมาก มันค่อยๆปูเรื่องราวปูปูมหลังปูพัฒนาการของตัวละครตามที่เรารู้จักแบบเดียวนั้นเลย เออ เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเกมหนึ่งของ Metal Gear Solid ที่แบบอ่าจบในตัวจบในตัวเริ่มในตัวแล้วก็จบในตัวได้ง่ายๆ เข้าใจเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆ ถ้าถ้าพูดกันนะตามประสบการณ์การเล่นเกมภาคต่อมาเยอะๆนะเกมมันมีความจบในตัวเยอะอยู่แล้วอ่าอย่างอย่างคือคือเราไม่ต้องซีเรียสว่าแบบอุ๊ยเล่นภาคเก่ามาทุกทุกเกมสามารถตอบได้ว่าโอ้ถ้าว่าเราไม่เคยเล่นภาคเก่ามาเล่นภาคใหม่ได้ไหมครับเล่นได้ครับมันปูเรื่องราวมาให้เสมอหรือเรื่องราวในเกมก็มีความจบในตัวมากกว่าเป็นภาคต่ออยู่แล้วเพราะว่าเกมอ่ะมันยาวมากอ่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นสำหรับเกมภาคนี้ก็ถือว่าจบในตัวเรามาทำความรู้จักตัวละครเดี๋ยวนั้นแล้วเรื่องราวของเขาก็ขมวดปมตอนจบเกมเช่นเดียวกันอ่าและสิ่งสุดท้ายที่เป็นด้านดีของเกมที่เราอยากจะบอกก็คือตัว Guy Savage หรือว่ามินิเกมเดี๋ยวก่อนนะในฟุตนี้มีหรือเปล่านะสงสัยจะไม่มีเดี๋ยวต้องไปเปิด Guy Savage Delta แล้วกันอ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นคนละเกมแต่ไม่ใช่ นี่คือเกมเดียวกันเพราะว่านี่คือเกม Guy Savage เป็นมินิเกมที่อยู่ใน Metal Gear Solid จริงๆอ่ะเกมนี้เราจะได้เจอก็ต่อเมื่อตอนที่ Snake ถูกโวกินจับไปทรมานและขังอยู่ในคุกอ่ะถ้าเรากด save ตรงนั้น Snake จะฝันร้ายแล้วมาโผล่อยู่ในเกมนี้แทนซึ่งนี่คือแบบโอ้ว้าวนี่มันยอดเกมเลยนี่หว่าอะไรประมาณนี้แบบมันคือคืออย่างที่เราบอกว่า Metal Gear Solid สาม มันจะมีความ janky ในมีความน่าหงุดหงิดในการในการควบคุมในการอะไรพวกนี้แบบติดติดขัดขัดโดนศัตรูตีล้มแล้ว Snake ก็ลุกขึ้นมาไม่ได้ในทันทีเราจะต้องกดขึ้นมานั่งก่อนแล้วค่อยขึ้นไปยืน Snake ไม่สามารถกลิ้งได้ไม่สามารถหันเร็วๆได้อะไรประมาณนี้พอเราได้มาเห็นการทำเกม Guy Savage แบบมินิเกมที่อยู่ใน Metal Gear Solid เนี่ยรู้เลยว่าถ้าจะทำดีๆก็ทำได้นี่หว่านี่เป็นเกมแบบแอคชั่นต่อสู้รวดเร็ว combo มันมากซึ่งมันถือว่าเป็นการตัดเลี่ยนในอีกรูปแบบหนึ่งเลยว่าแบบอ๋อเหมือนเหมือนเขารู้อะว่าเออไอการการ control ของ Snake ในเกมหลักมันดูดูทรมานผู้เล่นนิดนึงใช่ไหมเราทำดีๆก็ทำได้แหละแต่ว่าอันที่อันที่เหมือนเดิมเนี่ยคือตั้งใจให้เหมือนเดิมจริงๆนะอะไรประมาณนี้ตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราได้นอนแล้วไปเจอจริงๆก็เป็นช่วงพักเบรกที่ดีแต่สำหรับเราอ่ะก็คือเราเล่นจนจบแล้วมันปลดล็อกโหมดนี้มาให้ซึ่งก็เป็นแบบตัวตัดเลี่ยนแบบชั้นเยี่ยมเลยเหมือนกันแบบโอ้ว้าว <laughs> เออได้เว้ยได้เว้ยเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งความดีงามของแบบ ตรงนี้เหมือนแบบถ้าปรับใหม่อะไรพวกนี้ก็คือแบบอู้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมดีกว่า Devil May Cry อีก <laughs> แต่ไม่หรอก Devil May Cry ท่าเยอะกว่าแต่ตรงเนี้ยก็คือ satisfy แบบรู้สึกพอใจมากในการเล่นอะไรอย่างนี้นะมากลับมาที่ Metal Gear Solid ของเรากันคราวนี้เราอาจจะพูดถึงข้อสังเกตหรือบางคนเรียกว่าข้อเสียหรืออะไรประมาณนั้นสิ่งสิ่งที่เรารู้สึกแบบอ่าหงุดหงิดนิดหน่อยก็แล้วกันหนึ่งก็คือการควบคุมนั่นแหละอย่างที่เราบอกว่าเรารู้สึกดีกับ Guy Savage มินิเกมของมันมากเพราะมันคือการสั่งสมมาในความหงุดหงิดของการควบคุม Snake <laughs> เมื่อ Snake ถูกโจมตีและล้ม Snake จะไม่สามารถลุกได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ <laughs> การตั้งหลักกลับมาได้เนี่ยค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะเวลาเราเจอศัตรูระยะประชิดเช่นโล่เนี่ยเราเจอปืนเราจะยิงปืนมันจะยิงโล่ไม่เข้าแล้วเราก็ต้องยิงขาหรืออะไรพวกนี้เสียกระสุนแล้วมันก็จะบุกเข้ามาแล้วเอาโล่ฟาดเราเราก็จะล้มนั่นก็จะเกิดเป็นแบบ control ที่อึดอัดไม่ลื่นไหลเท่าไหร่เลยซึ่งจริงๆก็แบบอ่าเท่าที่เราฟังเพื่อนเราเล่ามาอีกทีหนึ่งนะว่า Metal Gear Solid ห้า จะไม่ค่อยมีปัญหานี้เท่าไหร่ control ค่อนข้างลื่นการติดขัดเนี่ยเป็นแบบไม่ใช่เรื่องที่เราแบบรู้สึกไปเองหรือว่าแบบ skill issue อะไรเงี้ยมันเป็นปัญหามันเป็นปัญหาซึ่งปัญหาเนี้ยเขาไม่แก้ซึ่งเราเราพอเข้าใจได้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ balance balance ข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างด้วยว่าถ้าหากว่า เราทำให้ Snake เก่งเกินอะแบบ Snake เคลื่อนไหวได้คล่องตัวเกินเกมก็จะง่ายเกิน เหมือนแบบตัวเดิมอะมันวางค่ายกลมาอย่างดีแล้วว่าอ๋อศัตรูจะยากได้แค่นี้ เพราะว่า Snake ของเรามีปัญหาในการควบคุมด้วย เขาก็เลยไม่อยากจะแตะอะไรมาก แต่การไม่แตะเนี่ยสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ฉันว่าอันนี้เสียเสียมาตรฐานในการออกแบบไปนิดนึงเหมือนกัน เพราะงั้นก็ต้องคงคงจะต้องแบบติติไว้หน่อย เออ รวมถึงการควบคุมมีปัญหา อีกปัญหาหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ quality of life เช่น เช่นอย่างที่เราบอกเลยว่า การที่เราจะกดแผนที่เปลี่ยนของคือหน้าต่าง Quick Action ของมันค่อนข้างน้อย ซึ่งเราคาดเดาว่ามันน่าจะมีสาเหตุมาจากการที่เมื่อก่อนมันเป็นเกมที่อยู่ใน PlayStation สอง ทุกอย่างจะต้องถูกควบคุมด้วย Joy Controller และปุ่มมันน้อยไง แต่ณตอนนี้แม้กระทั่ง Joy Controller ปุ่มมันก็เยอะขึ้น ฟังก์ชันมันก็มีมากขึ้น รวมถึงการ port มาให้ พี ซี อ่ะมันปุ่มมันเยอะอยู่แล้ว เราสามารถแบบทำ shortcut คีย์ลัดได้ ซึ่งมันดูไม่น่าใช่เรื่องยากอะเกมไหนๆมันก็มีอะทำไมเกมนี้มันถึงไม่มี <laughs> ทุกอย่างจะต้องเข้าไปสู่ Quick Menu คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะล้ำยิ่งกว่าเกม สองพันยี่สิบห้า เช่นแบบ โอ้โห เองใส่บทสนทนาในในเรดิโอในวิทยุมาแบบมหาศาลมาก หรือว่าระบบเองลึกสุดๆ เกินเกมปี สองพันยี่สิบห้า ไปมากเลย แต่ว่า quality of life บางอันก็แบบ เอ้ย ขอให้ได้มาตรฐานหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้ และเรื่องสุดท้ายที่เราอยากจะบอกก็คือ ความคุ้มค่า คุ้มราคา ด้วยความที่ อ่ะ แน่นอนเกมเกมนี้มีมีหลายอย่างที่บ่งบอกมากเลยว่าเราสามารถเล่นแบบ replay value สูง เพราะว่ามันมีความซับซ้อนทางเนื้อเรื่องไปเล่นไอ้หลาย ๆ รอบดูอีกหลาย ๆ รอบ มันอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เราจะได้เข้าใจ agenda ของ Ocelot The Boss Eva Volgin และอีกหลาย ๆ คน รวมถึง Snake ด้วย แต่ว่าสำหรับเราที่ถือว่าตัวเองเป็นคนส่วนใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะส่วนใหญ่แหละ ก็คือเรามีเกมเยอะ เราเล่นเกมนี้จบแล้วก็ไปเล่นเกมอื่น เพราะฉะนั้นเกมนี้ใช้เวลา สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงจบ อ่า สิบถึงสิบสาม ชั่วโมง และเกมนี้ราคา สองพัน บาทสำหรับเวอร์ชันธรรมดา และ สองพันสี่ร้อย บาทสำหรับ Deluxe Edition ที่ทำให้ Snake ได้ชุดอื่นมาด้วย นี่คือราคา เจ็ดสิบ ดอลลาร์ ราคาเกมแบบ Triple A สำหรับเราก็คือแม้กระทั่งอาราคาสูงกว่า Phantom Pain อะไรพวกนี้ในราคาเต็มอะนะมันแล้ว Phantom Pain ก็คือเกมแบบ ห้าสิบ ชั่วโมง up จบอะเพราะงั้นการชั่งน้ำหนักระหว่างราคาและเวลา คือคนอื่นอาจจะไม่ใช้มาตรวัดนี้นะ เช่นแบบ เอ้ย ถ้าเนื้อหามันเนื้อหามันมีแต่ filler content เนื้อหาไม่มีคุณภาพมันไม่ต้องยาวก็ได้ อันเนี้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอิ่ม แต่สำหรับเราอ่ะ มันก็ควรจะมีทั้งสองอย่างแหละ เรามีเกม สองพัน กว่าบาทที่มันเป็น Red Dead สอง หรือเกม สองพัน กว่าบาทที่เป็นแบบ Assassin's Creed Shadow หรือเกม สองพัน กว่าบาทที่เป็นแบบนี้ก็คือเออมันดีแต่มันสั้นไปหน่อยสำหรับเราก็คือเราว่าเราว่ามันสั้นไปแบบจนเรารู้สึกได้อะสำหรับเราคือถ้าถ้ามันแบบสักหน่อยสักหน่อยขอขอมากกว่านี้สักหน่อยเช่นแบบสักเอ่อสามสิบชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยขอเกมนี้สองเกมอะอะไรประมาณนั้นอะเอาคือถ้าถ้าอย่างแบบอ่าอย่างอย่าง Capcom ปะ Capcom มันยังไอ้นี่เลยอะเขาบอกว่าอะไรนะ Dragon Quest สามเขาเอามาทำ เอช ดี ทู ดี Remake โอ้โห สุดยอดเกม แล้วเขาก็ทำภาคหนึ่งภาคสองมัดรวมกันเป็นภาคเดียวมาขาย เอช ดี ทู ดี Remake ด้วยเหตุผลที่ว่าภาคสองกับภาคภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะบวกกันเนี่ยถึงจะได้ภาคสามในเชิงแบบเวลาเล่นคอนเทนต์อะไรเงี้ยเกมเนี้ยเราว่ามันขาดขาดไปขาดไปเยอะเกินไปถ้าหากว่ามันสักยี่สิบชั่วโมงแล้วเราคงคงจะไม่บ่นเรื่องนี้เท่าไหร่และมันก็แพงด้วยแพงด้วยสำหรับเรารู้แล้วไงว่ามันไม่ใช่รีเมคอันเนี้ยคือคือเบียดเข้าไปอยู่ในโซน remaster แล้วอะใช่ไหมมันมันเหมือนเดิมมากสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คืออ๋อมันใส่มุมมอง third person เข้ามาโอเคอันเนี้ย remaster จะไม่เป็นศักดิ์ศรีจะเป็นรีเมคแต่มันไม่ดีพอที่จะเป็นแบบรีเมคในปี สองพันยี่สิบห้า ยกเว้นกราฟิกเพราะงั้นสำหรับเราเกมนี้ข้อดีเด่นมากข้อเสียเด่นมากเพราะฉะนั้นมันเป็นเกมกลางๆยังไงซะถ้าจะมาเสพเนื้อเรื่องอ่ะน่าเล่นนะโดยเฉพาะถ้าอินกับเรื่องราวทางการทหารสายลับ espionage นิดนึงอ่ะก็แนะนำแต่ว่าแนะนำให้ซื้อราคาเต็มไหมก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> อันนี้โชคดีไงเพื่อนซื้อให้เพราะงั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ปิดไมค์ไว้ด้วยนะฮะเย้
แต่ฉันนั่งทำงานอยู่แล้วโค้ดฉันมันก็ระเบิด
<laughs> อ่ะสำหรับพ่อหนุ่มคิดว่ายังไงสำหรับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater หลังจากดูฉันเล่นแล้วก็พ่อหนุ่มก็ไปเล่นมาเองด้วยนี่แบบเป็น
ใช่ใช่
Legacy เลยนี่ใช่ไหม
เป็นเล่นเป็น Legacy ต้องบอกว่านี่ชอบเล่นแบบ Legacy นะคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีตัวมันมีตัว โอ จี ขายใน Steam เหมือนกันเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม
อืมถ้าเกิดเล่นแบบว่าเล่นเป็นตัว Legacy อ่ะอย่างแรกก็คือมันเหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆคือแบบกระสุนปืนยาสลบมันก็ไม่ drop
แต่กราฟิกก็คือเลเวลนี้ใช่ไหม
ใช่กราฟิกก็คือเลเวลนี้
อืม
ถ้าพูดตรงๆมันก็คือ remaster คือเกมเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างคือถ้าเผื่อแบบเล่นเหมือนเดิมคือจำตำแหน่งได้ว่ามันจะมีตัวยืนอยู่ตรงเนี้ยมันเดินมาตรงเนี้ยแน่นอนอย่างเช่นตอนช่วยโซโคลอฟอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าตอนช่วยไม่เด็ตอนสู้กับไอตอนที่แบบว่าออกมากับอีวาใช่ไหมอ่าออกมากับอีวาไอห้องนั้นน่ะถ้าเผื่อเราแบบเราเราลุกขึ้นมาปุ๊บเราไปทางทางหน้าต่างยิงตัวขวาปุ๊บใช่ไหมคือจะจำหน้าต่างได้เนาะอ่ายิงตัวขวาเดี๋ยวตัวซ้ายมันจะเดินมาแล้วยิงตัวซ้าย
อ๋อ
แล้ว
อ่าคือแบบ
เปิดออกมาประตูข้างนอกปุ๊บโยนแฟลชเราจะได้อีกสามตัวกลายเป็นว่าเราได้ละห้าตัวถูกป่ะ
เออมันมีแค่แปดตัวเองมั้ง
แล้วเนี้ยไอไอไอตัวข้างบนหัวเราอ่ะ เออตัวข้างบนหัวเรามันจะร้องฮะแล้วเดี๋ยวมันมันจะเดินมาแหงนหน้ารอเลยไม่มาทางซ้ายก็มาทางขวา
อืม
เพราะงั้นอ่ะมันเหมือนเดิมทุกอย่าง
เออเราเห็นคนเล่นสไตล์นี้เยอะเหมือนกันคือเหมือนเล่นเป็น Metal Slug อะที่แบบเล่นวนๆวนๆวนๆไปเรื่อยๆจนแบบจำได้ว่าทุกตัวอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็ไอตอนที่แบบตอนแรกที่แบบมุดรั้วเลยอะฉันไม่ได้มุดรั้วฉันเอาปืนสลบยิงหมาสองตัวก่อนแล้วก็ปีนข้ามรั้วไป
อ่
อ่า บางทีแบบหมาเห็น หมาเห็นไม่อะเลิร์ต หมาเห็นไม่นับว่าเป็น อะเลิร์ตเพราะงั้นเราก็ล่อหมา
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบล่อ ล่อหมามาที่รั้ว รั้วฝั่งนี้ก่อน แล้วก็กดกระโดดข้ามรั้วไป
อืม
อืม ยิงถังระเบิดไม่นับว่าเป็นฆ่าศัตรู คืองงมาก
โอ้โห เออไอไอตรงเนี้ยเนี่ยแบบเออลืมพูดถึงนะ แต่ว่าเกินคาดมากเลยว่าแบบ อ้าวระเบิด stealth ได้ดีกว่าปืนอีก <laughs> แบบ เอ้า จริงดิ เพราะเหมือนแบบ โอเค อันเนี้ยคือเรารู้ด้วย logic ใช่ไหมว่าว่าอ่าถ้าเราใช้ปืนฆ่าศัตรูจะรู้ว่ามันถูกยิงมาจากเรา แต่ถ้าหากว่าเราโยนระเบิดใส่มันแล้วระเบิดมันระเบิดอะถ้าศัตรูไม่เห็นว่าเราเขวี้ยงอะมันก็จะไม่รู้ว่าใครฆ่า แบบอยู่ดีๆก็มีระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยเออ ก็เข้าใจตรรกะในการเขียนนะ
ครับ
แต่ว่าแบบมันเก่าแก่มากเลยตรรกะนี้อ่ะเออ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นสำหรับ Metal Gear Solid Snake Eater วันนี้เป็นวันเงียบๆหนึ่งวัน ช่องแชทมี
มี เพลงดี
การพิมพ์ว่า test หนึ่งอัน <laughs> แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละ เราสุดท้ายเดี๋ยวรอเป็นรอเป็นคลิปค่อยค่อยว่ากันก็แล้วกัน จริงๆ เรื่องนี้ฉันฉันแอบกลัวนิดหน่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบแฟนคลับเกมนี้เยอะอะ Metal Gear Solid อะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ ตอนตอนฉันทำคลิป Red Dead หนึ่งที่บอกว่าไม่คุ้มมาแฟนแฟนคลับ Red Dead ก็เยอะเหมือนกัน แล้วทุกคนก็บอกว่าเออก็จริงแม่งไม่คุ้มเลย เออสำคัญก็คือฉันว่าการที่มันเป็นเกมแบบ ถึงแม้จะทำใหม่ แต่การออกปี สองพันยี่สิบห้า มันต้องมีศักดิ์ศรีบางอย่างอยู่ ที่มันควรจะต้องเป็นเกม สองพันยี่สิบห้า ไม่งั้นเรามีคำใหม่ให้เสมอ นั่นคือคำว่า Remaster ประมาณนั้นประมาณนั้นฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้